สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาหมกเขียดจ่าพี่น้องค่ะ หลายสิบปีค่ะ ที่ยายจิ๋มบ่ได้กินหมกเขียดจ่า เอาเดี๋ยวเราก็สิไปหมกกันค่ะพี่น้องมาซอยยายจิ๋มเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็วิถีชีวิตของคนอีสานค่ะพี่น้อง มาดังไฟซะก่อนค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มดังไฟก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานกะสิก่อไฟดังไฟจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะดังใส่เตานี่ค่ะยายจิ๋มดังไฟก่อนค่ะ อ่ะดังไฟแล้วแล้วยายจิ๋มก็สิไปเอาตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้ก็ปลูกไว้นี่แหละค่ะพี่น้องคะอยู่ข้างเรือนนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาตะไคร้มาแล้วก็ตามด้วยผักอีตูเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือผักอีตูก็อยู่ข้างเรือนกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะผักตะไคร้กับพริกตูก็สิอยู่นำกันนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด็ดผักอีตูกันค่ะ ต้มน้ำพี่น้อง สิลวกเขียด เพราะว่าเขียดบ่ได้หักขาค่ะพี่น้องคะ นี่นี่นี่ใส่ถุงจั่งซี้โลด ยายจิ๋มก็สิเอาไปลวกซะก่อนค่ะ เตรียมเครื่องค่ะพี่น้องคะ บักพริกหอมแดงตะไคร้เดี๋ยวยายจิ๋มตำก่อนค่ะ มื้อนี้สิใส่ผักชีลาวนำค่ะ หั่นตะไคร้แล้วเราก็สิมาตำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิตำไอ้ใส่ข้าวเบียร์นำค่ะพี่น้อง เนี่ยใส่หอมแดงลงไปก่อนค่ะ แล้วก็จั่งสิตามด้วยข้าวเบียร์กับบักพริกค่ะ อ่า บักพริกแหลกแล้ว เอาเขียดลงไปค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็ธรรมดาธรรมดานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็ใส่ปลาแดกชูรสน้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วเราก็สิมาหมกค่ะ หัวหมกใบตองค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มหมกให้มันแล้วกันค่ะ ค่อยเอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มตั้งหม้อใส่หวดค่ะพี่น้อง พู้นน่ะอายหวนๆอยู่ เอาหมกเขียดลงไปค่ะ นี่ค่ะได้สามหมกพี่น้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิปิดฝาไว้จนกว่ามันสิสุกค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้องอ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าทางในมันสิเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะอายหวนหวนพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ